สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีนะครับ CAT นะครับ สามสองศูนย์ อี ครับตัวนี้ เป็นตัวที่ผลิตและ จะจำหน่ายในพวกญี่ปุ่นยุโรปนะครับ บ้านเราไม่ได้นำเข้านะครับ แต่ระบบอะไรก็ไม่ได้แตกต่างกับ รถบ้านเรามากครับ แต่ว่า ไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายในไทยนะครับ แต่เราก็เอามาขายไปหลายคันแล้วนะครับรุ่นนี้ ทรงสวยนะครับ แผงหม้อน้ำก็ ใหญ่มากนะครับ ท้ายใหญ่มากครับ ช่องเซอร์วิสกว้างนะคันนี้ ตัวนี้จะเทียบเท่าแรงแรงม้ามันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ เครื่องยนต์ ซี หกจุดหก ก็จะเทียบเท่าพวกตัว Next Gen นะครับ ในเรื่องแรงม้า และเครื่องยนต์นะครับ จะไม่ใช่พวก ตัวรถสเปคให้กำลังน้อยประหยัดน้ำมันนะครับ งานขุดงานแข่งก็ ต้อง ตัวนี้เลยนะครับ สูงใหญ่ครับรุ่นนี้ เครื่องยนต์เป็น ซี หกจุดหก นะครับ อาจจะไม่คุ้นในเครื่องแมคโครนะครับ แต่ว่า มันจะใส่ในพวกรถตัก แคทนะครับ เก้าสาม เก้าสามแปด ประมาณนี้ครับ สามพันชั่วโมงนะครับคันนี้ หน้าจอก็น่าจะคุ้นๆนะครับ จะเหมือนพวกตัว ดี ทู พวกนี้ครับ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รับรองความแรงครับคันนี้ สามสองศูนย์ อี ครับ ขอบคุณครับ